ข่าวใหญ่เชลซี เชลซีอาจจะหนัก
อืม เชลซีใช่ไหมที่มีข่าวจ่ายขายหุ้นอ่ะโอ้เชลซีก็เอาจริงเขาก็ใช้เงินไปเยอะอะช่วงที่ผ่านมา
เออ โอ้โฮ เยอะมาก
นี่สาเหตุก็ใช่ไหมเหมือนเหมือนมีปัญหา
อืม
มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบอร์ดบอร์ดบริหารอ่ะตั้งแต่ช่วงที่เขาแบบโปเชติโน่อ่ะฝั่งโบลี่เขาก็อยากจะจะเอาไว้นะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เหมือนเขาก็ไม่ยอมจะจะจะปลดอ่ะเหมือนมันความขัดแย้งภายในด้วยแหละข้างในน่าจะ
ก็เรื่องแนวทาง อืม
unhappy กันอ่ะเหมือนกับแบบด้วยฟอร์มด้วยอะไรเนาะเรื่องการใช้เงินไปอ่ะมันมันไม่ตอบโจทย์กับฟอร์มการเล่นใช่ไหมเหมือนว่าเหมือนถึงว่าความสำเร็จอ่ะ
ปัญหาของการบริหารเชลซีตั้งแต่ ท็อดด์ โบห์ลี่ มาคุม ใช่ไหม พอมาคุมปุ๊บ เขาก็ตัดสินใจที่จะโละทีมเดิม ๆ ออกหมดเลยอะ จริง ๆมันสามารถเปลี่ยนได้เว้ย
อ่า
โคช Tuchel เพิ่งไม่เตะไม่กี่เกมเองอะ มันเร็วไป นักเตะเองด้วยก็ตกใจวิธีการทำงาน หรือว่าวิสัยทัศน์ใหม่ ๆ เขาก็แบบเปลี่ยนเป็น เป็นแนว เป็นแนวที่ว่าสร้างทีม ก็ไม่รู้ว่าจะสร้างทำไม เพราะเขาก็เพิ่งได้ ยู ซี แอล มาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง
เดี๋ยวจะพูดหลายทีแล้วที่เชลซีแบบดูดูทีมผู้เล่นแบบเยอะมากเท่าไหร่นะสามสิบกว่าคนมันเหมือนแบบเขาอะสไตล์พวกทำพวกอเมริกันชัดๆเลยเขาคงนึกว่าแบบ
อืม
soccer เป็นแบบฟุตบอลบ้านเขาที่แบบว่าต้องมีทีมเขาเรียกไอไออเมริกันฟุตบอลมันต้องมันมีทีมรับกับทีมรุกนะที่มันซึ่งมันแยกกันอะเวลาแบบเกมบุกเขาก็จะส่งเกมบุกชุดผู้เล่นอีกชุดหนึ่งลงไปส่วนส่วนเวลาเกมรับเงี้ยเขาก็จะมีชุดผู้เล่นอีกชุดหนึ่งพวกไลน์แบ็กพวกอะไรเงี้ยไอ้พวกไอ้ไอ้เนี่ยมันมันเข้าใจผิดป่าวะเพราะว่า
เออ อืม อืม ครับ
soccer มันเล่นเล่นกันสิบเอ็ดคนแล้วเปลี่ยนตัวได้ได้จำกัดอ่ะเออมันก็เลยเป็นที่มาว่ามันซื้อทีมมันซื้อผู้เล่นมาเยอะอ่ะซึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นในฟุตบอลอ่ะคุณก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องการปล่อยตัวผู้เล่นออกไปมันก็เอาจริงนะถ้าถ้าถ้าสำเร็จอ่ะถ้าถ้าถ้าเชลซียังแบบพอมีผลงานมันก็ยังไม่มีเรื่องบาดหมางหรอกแต่พอเนี่ยมันมันไม่ประสบความสำเร็จเสร็จสุดท้ายมันก็ทะเลาะกันมันเป็นเรื่องปกติแล้วแบบด้วยแบบอเมริกันเขาก็ถือถือหุ้นกันแบ่งสัดส่วนใช่ไหมแล้วเขาก็
อืม อืม
มันก็ต้องมีการโหวตว่าเออเวลาจะตัดสินใจเรื่องอะไรอ่ะมันก็ต้องมีการโหวตกันซึ่งมันก็ไม่เป็นเอกภาพมันก็แตกต่างจากยุคเสี่ยหมีที่เขาเบ็ดเสร็จไงอ่ะมันเบ็ดเสร็จจริงเป็นประธานสโมสรอาจจะปลดโค้ชปลดก็ปลดเลยเงี้ยมันเด็ดขาดมันก็ได้อย่างเสียอย่างแหละแต่เสี่ยหมีมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันประสบความสำเร็จไงใช่ไหม
ครับ
เออแต่งตั้งใครก็ประสบความสำเร็จพอไม่ได้ดั่งใจก็ปลดแล้วก็แต่งตั้งมาแต่เขาก็คนที่แต่งตั้งมาใหม่มันก็โอเคไงเออมันเหมือนแบบเขาก็ศึกษามา
อืม ครับ
มันมันมันรู้เรื่องฟุตบอลมากกว่าฝั่งของเนี่ยแหละผู้เจ้าของใหม่อย่างอย่างโบลี่อย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นบทเรียนแหละที่ที่แบบว่าพวกอเมริกันที่จะมาทำทำทีมฟุตบอลมันก็ต้องเรียนรู้อะนะเห็นเลยตอนแรกที่มาใหม่ๆอะโบลี่เขาจะเอาอะไรนะไปจะเอาเชลซีไปแข่งอะไรทุกอย่างเออมันก็มันเป็นความเข้าใจของเขาอะมันเป็นความแบบเป็นวัฒนธรรมของเขานะกีฬาแต่มันไม่ใช่ฟุตบอลมันก็มีมีในแบบฟุตบอล